ไหว้พระครับ เอาไหว้พระนะครับ ไหว้พระครับ เอาไหว้พระครับ เอายกมือขึ้นครับไหว้พระครับไหว้พระนะครับ กราบพระนะครับกราบพระครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะครับ อ่าโอเคค่ะ เก่งมากครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับวันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่สวนใบหม่อนสถานีขี่ช้างบ้านบุตาวงตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งที่นี่นะครับก็ได้จัดงานสงกรานต์นะครับให้กับ บรรดาช้างๆนะครับที่อยู่ในสวนใบหม่อน นะครับซึ่งก็จะมีช้างด้วยกันสามเชือกนะครับ มีพ่อพายโพทองนะครับอายุเก้าสิบปีนะครับพังใบตองอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็พายโชคฉลองนะครับอายุหกปีนะครับ อ่าก็เป็นช้างสามเชือกนะครับที่อยู่ในสวนใบหม่อนสถานีขี่ช้างนะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังอ่าเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับบรรดาช้างช้างสามเชือกนะครับ ก็ที่นี่นะครับได้จัดให้ช้างนะครับได้ เล่นสงกรานต์กันนะครับมีการไหว้พระนะครับนำช้างทั้งสามเชือกมาไหว้พระนะครับ แล้วก็เล่นสงกรานต์กันกับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับสวนใบหม่อน นะครับ ก็สนุกสนานกันไปทั้งคนทั้งช้างนะครับ พายโชคฉลองนะครับนี่หนุ่มหล่อนะครับหนุ่มน้อยครับ ลักษณะหน้าตาเนี่ยหล่อเหลาเอาการพอสมควรเลยนะครับ และถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะครับท่านสุภาพสตรีนะครับที่กำลังไล่ลำอยู่ตอนนี้นะครับกับช้างทั้งสามเชือกนะครับนี่ก็คือซ้อปานนะครับเจ้าของสวนใบหม่อนสถานีขี่ช้างแห่งนี้นะครับ อ่าก็ได้นำช้างสามเชือกนะครับอ่าซึ่งอยู่ใน ตัวอำเภอลำปลายมาศนี่เองนะครับเป็นช้างในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้มาอยู่ที่นี่นะครับได้มีงานทำนะครับเป็นการช่วยเหลือช้างในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเป็นช้างตกงานมาจากภาคใต้นะครับได้มาอยู่ที่นี่นะครับท่านก็ดูแล นะครับ ทั้งควานทั้งช้างนะครับออยู่ที่นี่กันนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับมีโอกาสมาแถวอำเภอลำปลายมาศนะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจช้างทั้งสามเชือกกันได้นะครับที่สวนใบหม่อนสถานีขี่ช้างบ้านบุตาวงตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ติดถนนเส้นหลักนะครับลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับห่างจากตัวอำเภอลำปลายมาศห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศงานสงกรานต์นะครับที่สวนใบหม่อนสถานีขี่ช้างบ้านบุตาวงนะครับตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ